ขายรีเซล PS5 ใครๆก็ทำกัน คำว่ารีเซลนั้นมันก็คงมีมานานแล้วในโลกธุรกิจออนไลน์ แต่เพื่อนๆในวงการเกมคอนโซลนั้นก็คงยังเพิ่งเคยได้พบเจอกับตัวเองใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับ aconztv นั้นก็รู้จักมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการฟิกเกอร์ เรียกว่าเกือบๆ10 ปีที่แล้ว ยิ่งก่อนช่วงโควิดที่จะมานั้น เรียกว่ามีคนต่างชาติ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อทำการเทรดหรือซื้อกันเลยทีเดียวนะครับ และในช่วงปัจจุบันนี้ก็มีการเข้ามาของกลุ่มคนมากมาย หลากหลายอาชีพ ที่หันมาหยิบจับเป็นพ่อค้าแม่ค้ารีเซลกันเยอะ แต่ในช่วงปี 2 ปีนี้นะครับ กับวงการรีเซลค่อนข้างที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะการเข้มงวดการบินไปมาระหว่างประเทศนั่นเอง จะเห็นได้ว่าสินค้าอะไรก็ตาม ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ และมีศูนย์ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ก็เรียกว่าขายดิบขายดี และรุ่งสุดขีดไปตามๆกันนะครับ แต่เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 นี้ มันดันเข้ามาจำหน่ายในช่วงที่โรคระบาดโควิด ที่มันทำให้การเดินทางไปมาระหว่างประเทศนั้น ยากลำบาก มันจึงทำให้ตัวสินค้าตัวนี้มีราคารีเซลที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากตาม และตัวเครื่อง PlayStation 5 นี้คงทำให้เกิดพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ ในประเทศไทยเกิดขึ้นมากมาย อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะมันสามารถทำกำไรแค่ตัวเครื่อง PlayStation 5 เพียงเครื่องเดียวนั้นก็สร้างมูลค่าได้เกือบๆ 10,000 บาทได้ทันทีนะครับ เพราะด้วยสภาพกลไกของตลาดนั้น ที่ของมีจำนวนจำกัด แต่ความต้องการสูง และไม่ได้เป็นสินค้าควบคุม ที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตด้วยแล้ว มันก็ยิ่งเป็นสิทธิ์ของทางฝั่งผู้ขาย ที่จะตั้งราคาที่เท่าไหร่ก็ได้ ใช่ไหมล่ะครับ ก็เรียกว่าการจองซื้อแล้วขายต่อตัวเครื่อง PS5 Resale ในของประเทศไทยนั้น ก็ได้เข้ามาสู่ถึงรอบที่ 20 กันแล้ว และก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ว่าทางช่องนั้นก็กดจองมาได้เช่นกัน และถ้าหากอยากจะผันตัวเป็นพ่อค้ารีเซลกับตัวเครื่อง PS5 ในเครื่องล็อตล่าสุดนี้ มันจะยังได้ไหม ก็ได้ทำการลงพื้นที่ทำข่าวเช่นเคยนะครับ ซึ่งสภาพตลาดของวิดีโอเกมคอนโซลนั้น ก็ยังมีความคึกคักของตลาดรีเซลอยู่พอสมควร ถึงจะมีตัวราคาที่ปรับตัวลดลงมากกับราคารีเซล ทางร้านต่างๆนั้นก็จะขายกันอยู่ที่ช่วงประมาณ 21,000 ถึง 22,000 บาท แล้วถ้าอยากจะขายตัวเครื่อง PS5 ในการจองซื้อกับรอบที่ 20 นี้ ก็สามารถจำหน่ายให้กับร้านค้าต่างๆได้เหมือนกันนะครับ กับตัวราคาที่บวกขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท เพราะอย่าลืมนะครับว่าทางร้านค้าเหล่านั้นเขาก็ต้องนำไปขายต่อบวกกำไรอีกทอดหนึ่ง ซึ่งมองดูแล้วก็ยังเป็นสินค้าที่สร้างผลกำไรที่น่าสนใจได้อยู่นะครับ กับช่วงสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ และเมื่อราคารีเซลเครื่อง PS5 ที่ดิ่งลงแบบนี้นะครับ มันก็หนีไม่พ้นกับตัวเครื่องเล่นเกม Xbox Series ในตัวรุ่น X ก็คือตัวรุ่นใหญ่นั่นเองนะครับ ที่มันต้องมีการปรับตัวราคาขายเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะแข่งขันกับตัวเครื่อง PlayStation 5 ราคารีเซล จนทำให้ราคาเครื่องหิ้วเกมรุ่นนี้นะครับ มีราคาปรับตัวลดลงอยู่แค่ 21,000 บาท เรียกว่ามันมีราคาที่ถูกกว่าตัวเครื่อง PS5 Resale ไปซะแล้ว และท้ายนี้ aconztv จึงมองว่าตลาดรีเซลเครื่อง PlayStation 5 จะค่อยๆ เริ่มเลือนหายไป มันก็คงใกล้ถึงวันนั้นเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ กับตัวเกม God of War Ragnarok ว่าคงจะมีการจัดแคมเปญอะไรขึ้นมา กับการซื้อเครื่อง PlayStation 5 พ่วงเกมตัวนี้ หรือเพื่อนๆ ก็อาจจะรอซื้อเครื่องเกมตอนนั้นก็ได้นะครับ เพราะมันได้ตัวของพ่วงที่ได้ใช้งานและนำมาเล่นเกมจริงๆ และนี่ก็เป็นการสรุปภาพรวมตลาดรีเซลในประเทศไทย
Fear and doubt
กับเครื่องเกมคอนโซล PlayStation 5 ที่เริ่มใกล้จะถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ
are a burden too heavy to bear.
Remember this.
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี ครับ
You are not alone.
Not alone. Rated M for mature.